ถ้าเรานอนกับที่นอนอย่างเดียวอะความรู้สึกมันปวดมันเมื่อยไงเราทำงานไปอย่างเงี้ยแล้วคนแก่เราคนมีอายุอะจะนอนไม่ค่อยหลับ
กระดูกสันหลังมันคดปัญหาเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยแบบปวดเนื้อปวดตัวตลอด
ปัญหาการใส่ส้นสูง พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเฮ้ยปัญหาเรื่องการปวดหลัง เริ่มมีปวดน่องปวดขาขาเป็นตะคริว
ปวดหลัง หนักไหล่ หายใจไม่สะดวก กินนิดเดียวก็อ้วน หลับหลับตื่นตื่นนอนไม่พอ เหนื่อยง่าย สายตาพร่ามัว อยากนอนทั้งวัน ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ขอแนะนำเตียงหยกร้อน GNR ทางแก้ง่ายๆสำหรับคุณ ใช้ได้หลายฟังก์ชัน ทั้งนั่ง นอน บนเตียง บนโซฟา หรือบนพื้น สะดวกแทนการออกกำลังกาย ง่ายสุดๆ ไม่ต้องต้มน้ำ ไม่ต้องเตรียมตัว พับได้ เคลื่อนย้ายสะดวก ให้การพักผ่อนคือการบำบัดไปพร้อมๆ กันโดยไม่เสียเวลา เพียงเสียบปลั๊ก กดปุ่ม นอน เด็ก7 ขวบยังใช้เป็น ผู้สูงวัยใช้สบาย ในชุดประกอบไปด้วย ตัวแผ่นเตียง กล่อง control คู่มือ ปลอกสวม ผ้าขนหนู
ดีขึ้นครับ ดีขึ้น
เออมันช่วยได้อะ
ใช่ไหมฮะแล้วมันทำให้เราเบาตัวสบายตัว
โอ้โห นอนได้สัก 45 นาทีเหงื่อนี่มาเหมือนท่อน้ำแตกกับปิดปิดปิด
โปรโมชั่นทักเลยตอนนี้รับฟรีของแถม 10 รายการ
ลดชอบมาก น้ำหนักลดแบบ ไม่ต้องออกกำลังกายให้เหนื่อยก็ได้อะ
ผมว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ ต้องลองมาลองใช้ดูแล้วจะรู้ด้วยตัวเองครับ ไม่มีใครบอกได้ว่าดีไม่ดียังไงต้องลองเองครับ
สินค้าส่งถึงบ้านฟรี มีระบบผ่อนชำระ เก็บเงินปลายทาง รับประกันสินค้า 1 ปี ส่งด่วนภายใน 3-6 ชั่วโมง บริการสาธิตสินค้าถึงบ้านคุณโดยทีมงานที่ไว้ใจได้ มีศูนย์บริการบำบัดอาการปวดที่เกษตรนวมินทร์สินค้ามีบริการซ่อมเธอตลอดอายุการใช้งาน ซื้อแล้วไม่แล้วกัน GNR ยินดีบริการด้วยหัวใจ เตียงหยกร้อน GNR